สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อเอฟ
สวัสดีครับแม่แม่ครับ
ซี ช่องน้องตะวันทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตะวันนะครับผม วันนี้ก็จะให้คุณตานะครับมา สอนวิชาความรู้นะครับว่าการ เลี้ยงช้างเด็กกับเลี้ยงช้างที่โตแล้วเป็นยังไงนะครับจากประสบการณ์ที่คุณตาเคยผ่านมานะครับ ประสบการณ์เลี้ยงช้างของคุณตานะครับมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับผมเดี๋ยวให้คุณตานะครับผมเราวิชาความรู้การเลี้ยงช้างเด็กกับการเลี้ยงช้างโตให้แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านฟังนะครับผมได้ให้คุณตาเล่าเลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับแม่แม่ครับเลี้ยงช้างเด็กมัน มันจะยากกว่าช้างใหญ่ไหมแม่ ยากแบบไหนเหมือนเหมือนเหมือนเลี้ยงเด็กน้อยนั่นแหละ เราต้องเอาใจใส่เขาตลอดเวลา เอาใจใส่เขาแล้วก็ต้องรู้เขาว่าเขานิสัยแบบไหนแบบไหนต้องอ่านเกมเขาก่อน อ่านเกมนิสัยของ ตัวเล็กก่อน ถ้าเขา อยากอะไรอะไรแล้วเราต้องรู้เขาหมด เราต้องเข้าใจต้องใช้ความพยายามใกล้ชิดกับเขา ใกล้ชิดกับเขาให้เขารักเราก่อน เวลาเราเราจะฝึกเขาแล้วเราต้องใช้ความพยายามใกล้ชิดกับเขาก่อน อย่างนั้นเขาไม่เชื่อเราเขาไม่จำกับเรา เราใช้ต้อง ต้องใช้ความพยายามใกล้ชิดเรามีอะไรก็ให้กินจะมีผลไม้รากไม้ก็ให้กินไปไหนก็เรียกเขา เขาเขาจะจำเราเลยทีนี้เขาจะจำเรา มันจะง่ายแต่อาหารการกินนี้ ต้องกินแบบไม่เหมือนช้างใหญ่เนี่ย ช้างเล็กก็ต้องกินอาหารกินอะไรต้องระวังต้องกินให้สะอาด ท้องมันจะเสีย ตัวเล็กมันจะท้องเสียเร็วกว่าช้างใหญ่ ช้างใหญ่ก็กินแบบง่ายๆ
อ๋อ
แบบเราอู้มีรถ ปิกอัพไปตัดกิ่งไม้กิ่งอะไรมากินมันก็เสร็จเสร็จไปวันวันวันหนึ่งแต่ตัวเล็กไม่ได้เพราะว่าตัวเล็กเขากินของแข็งไม่ได้เขากิน หญ้าอ่อน กินหญ้าอ่อนแล้วก็ต้องดูแลเขาแบบว่าใกล้ชิดเขาเหมือน เหมือนดูแลเหล็กใช่ไหมดูแลเหล็กแต่มันเรื่องยากหรือง่าย เล็กยากกว่าช้างใหญ่
ก็คือว่าเขาจะป่วยใช่ไหม
อ่า
ก็คือระวังเขาป่วย
ระวังเขาอาหารการกินของเขาเนี่ยมันจะท้องเสีย
อ่า แล้วเขาก็จะไม่ค่อยสบาย
เขาจะไม่ ถ้าถ้าท้องเสียเรามองดูเราก็ มันผิดสังเกตมันมองง่ายช้างตัวใหญ่มันมองช้างตัวเล็กมันมองช้างทุกตัวแหละมองแล้วครับป่วยยังไงไงเนี่ยสังเกตง่ายสังเกต
เขาจะซึมเนาะเขาจะยืนซึม
เออเขาจะยืนซึมอืมเขาจะซึม
ไม่กินหญ้าไม่กิน
จะท้องเขาอืด
น้ำ
หรือกินอาหารผิดสูตร กินหรือกินเครือเครือธรรมชาติแต่สมัยแต่ก่อนไม่มีหญ้าให้กินอย่างนี้นะ
อ่า
สมัยแต่ก่อนปล่อยธรรมชาติ
แล้วแล้วแล้วอย่างน้องตะวันเนี่ยคุณตาว่ายังไง
นะ
แล้วอย่างสภาพ
น้องตะวันนี่ก็ ไม่เคยเอาไปเลี้ยงธรรมชาติ
ไม่ไม่อย่างสถานการณ์ตอนเนี้ยน้องตะวันเป็นอยู่เนี่ยปกติหรือไม่ปกติหรือว่ายังไง
ปกติ
ปกติร่าเริงแจ่มใสดี
อืมน่าเริงแจ่มใสถ้าต้องตื่นแต่เช้ามาต้องดูแล
อ๋อถ้าถ้าสถานการณ์แบบนี้ก็คือช้างที่
อืม
ไม่ป่วยไม่เจ็บก็คือปกติดีทุกอย่าง
อืม อืมเขาสมบูรณ์
อ๋อ
เขาร่าเริง
ร่าเริงแจ่มใส
อืม ถ้าเราดูแลดีเขาจะร่าเริงนะ
อืม
ช้างทุกเชือก เรา ก่อนจะฝึกเขาก่อนเขาต้อง ให้ควานเลี้ยงให้ใช้ความพยายามใกล้ชิดมากๆตื่นเช้ามา
แล้วแล้วสมมติว่าช้างโตล่ะ
ช้างโตแล้วมัน มันมันเรื่องอาหารการกินมันกินง่ายกว่ากัน
โตแบบขนาด สี่สิบห้าสิบปีอย่างเงี้ย
โอ้แบบว่าแปลว่าควานไปเลี้ยงใหม่เหรอ
ไม่ไม่ก็หมายถึงว่าช้างเด็ก สี่ขวบถึงหกขวบเนาะก็จะดูแลอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วก็สมมติว่าช้างโตที่ห้าสิบหกสิบปีเนี่ยก็จะดูแลแบบไหน
ถ้าโตขึ้น อันนั้นมันแก่แล้ว
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่เรียกช้างโตอันนั้นคือเรียกช้างแก่
อืม ช้างแก่ยิ่ง
อ๋อ
ยิ่งเอาใจยากกว่าช้างเล็กอีก
อื
อืม
ม
การกิน ยากมากเลย ช้างแก่นะอายุ
อ๋อ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ก็คือช้างช้างโตเนี่ยก็คือไม่ไม่กังวลอะไรเนาะ ก็คือเขาจะแข็งแรงกินอะไรก็ได้
ไม่มันอยู่กับฟันอีกนะ
อยู่กับฟันอีก
อืม
ฟันของช้างอะนะ
ช้างโตเต็มที่ ถ้าอายุมากแล้วถ้าฟันไม่ดีเนี่ยยิ่งยากกว่าช้างหนุ่มช้างเล็กอีก
อืม ไม่ไม่หมายถึงว่าช้างโตเนี่ย ช้างหนุ่มเนี่ยยี่สิบปีเนี่ย
เออยี่สิบปีเนี่ย
อ่า
ง่ายเลี้ยงง่าย
อ่า
เราจะสั่งให้ว่า
จนจนถึงกี่ปีเลี้ยงไง
มัน
สามสิบสี่สิบเนาะ
สามสิบสี่สิบปี
อ่าเลี้ยงง่าย
อืม
ถ้าเกินนั้นแล้วเลี้ยงยากเหมือนช้างเด็กเลย
ถ้าเลี้ยงไม่ ยากไม่ยากก็อยู่กับฟันเขา อืม ถ้าฟันเขาหลุดแล้ว มันจะเลี้ยงยาก ถ้าช้างใหญ่นั่นเนี่ย แต่แต่ช้างเล็กเขาหลุดอยู่แล้ว
อืม
ฟันน้ำนมเขาหลุด ฟันน้ำนมเขาหลุดอ๋อมาชุดตาทำไมโอ้ยอยากเล่นถ่ายไม่เล่นด้วยหรอกปั๊บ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 ไปทางอื่น หลบหลบหลบไปทางนู้นก่อน มันอยู่กับฟันช่วงฟันเขาหลุดอากาศเขาเรียกว่าอากาศช้าง อืมคนโบราณเขาว่าฟันอากาศเขาจะหลุดฟันน้ำนมจะหลุดออก หลุดออกก็ไม่เป็นไรเดือนสองเดือนก็ปกติ ฟันเขาจะงอกเร็วมาก ดู ดูขี้เขามองง่ายๆดูอุจจาระเขาเอ้ย ถ่ายของเขา ถ้าฟันเขาหลุดมันจะไม่ถ่ายละเอียดเท่าไหร่ ถ้าเป็น
แล้วก็จะไม่ค่อยกินของด้วยเนาะ
ดูดู ดูการกินหญ้ากินผลไม้รากไม้ไม่เป็นไร ดูกินหญ้ากินเครือกินกิ่งไม้หรือใบไม้ละ ถ้าละเอียดเออฟันดีถ้าฟันดีเหรอ คล่องตัวแล้ว ปกติอายุยี่สิบปีนั้นก็จะโตเป็นหนุ่มอ่ะเฮ้ย เล่นโอ้ยถอยแต่เด็กๆมันจะชวนหน่อยแม่ <laughs> ดื้อทุกตัวแหละช้างเด็กๆช้างเด็กเขาไม่ มันดื้อมันไม่ดื้อหรอกเขาเขาอยากเล่นยังไงเขาเล่นตามใจเขา แต่ว่าถ้าโตอายุประมาณ สิบสี่สิบห้าหรือถึงยี่สิบนี่เขาจะไม่เล่นอย่างนี้แหละเขาจะอยู่นิ่งๆเฉยๆของเขา เขาไม่กวนเราเขาจะ
อาจจะเป็นหนุ่มแล้ว
แบบว่าเขาเป็นคนโตแล้ว
อ่าก็เป็นคนหนุ่มแล้วรู้เรื่องแล้ว
อ่าคนโตคนหนุ่มแล้ว
รู้ภาษาแล้ว
อืมเขารู้ภาษาแล้ว อย่างเล็กๆอย่างนี้นะก็
ก็คือจะเลี้ยง
อืม
ช้างเด็กนี่ก็จะเลี้ยงยากกว่าช้าง
อืม
ที่อายุสิบขวบขึ้นเนาะ
อืม
อ่าสรุปง่ายๆนะครับผม
มัน มันอยู่กับความดูแลช้างเด็กช้างเด็กเราต้องดูแลตลอดเลย
ก็สรุปง่ายๆนะครับช้างเด็กนี่ก็
อืม
จะเลี้ยงยากกว่าช้างที่อายุสิบขวบถึงสี่สิบปีนะครับจะเลี้ยงยากมากๆเลยนะครับผมส่วนช้างที่อายุสี่สิบกว่าถึงหกสิบปีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกนะครับแม่ๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
แต่นิสัยเขาจะเปลี่ยนทุกเดือนนะช้าง เดือนนี้ทำอย่างนี้อย่างนั้น
อ่า
เดือนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนั้น ตัวเล็กนะเฉพาะตัวเล็ก
อ่าจะปล่อยตัวเล็กนะครับ
อืม เฉพาะตัวเล็ก เขาจะ อยากรู้อยากเห็นพูดง่ายๆว่าอยากรู้อยากเห็น ทำอย่างนี้ผิดทำอย่างนี้ถูกเขา และช่วงเล็กๆเขาเล็กถ้าโตเขาแล้วเขารู้เขารู้หมดแล้วถ้าโตขึ้นเขาเขาจะรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะไม่ดื้อ
อ่า
เขาจะไม่ดื้อนอกจากยกเว้นการตกมันของเขา
ตกมันนี่ก็จะดื้อ
ยกเว้นการตกมัน
ปกติเลยนะครับปกติเลย
ถ้าตกมันนี้ มันเป็นบางตัวไม่ไม่ไม่ใช่ทุกตัวนะช้าง
บางตัวก็ไม่ดื้อ
อืมบางตัวก็ไม่ดื้อนะตกมัน
บางตัวก็ดื้อมากๆอ่า
บางตัวก็ดื้อมากเลยนะ อืมตกมัน
ต้องสิบควาน
อืม
สิบควานถึงจะเอาอยู่
อืม บางตัวไม่เคยอยู่ตอนเล็กๆไม่ดื้อไม่อะไร ใครพาไปไหนไปได้หมดเวลาตกมันมา ดื้อ
อ่า
เป็นบางตัวไม่ใช่ทุกตัวนะช้าง
อ่า
เปรียบเทียบไปแล้วตาทั้งที่สังเกตมา มันไม่ใช่ ทุกเชือก มันเป็นบางตัว เป็นบางตัวที่ดื้อที่ไม่ดื้อ บางตัวไม่ดื้อตอนเล็ก โตขึ้นดื้อ
อ่า
ดื้อแบบไหนดื้อไม่ฟังความสั่ง ถ้าอายุ ยี่สิบปีขึ้นไปนะที่ตกมันบางตัว ตกมันแล้วก็ไม่ดื้อก็มี บางตัวตกมาแล้วก็ดื้อ แต่ตอนเล็กเนี่ย ไม่ดื้อโตขึ้นดื้อก็มี แต่ควานนี่ช้างทุกตัวนี่พยายามให้ ให้จับได้สองสามคน
จะดีมากเลยเนาะ
มันจะดีมาก
เพราะว่าคนหนึ่งป่วยไม่สบายก็อีกคนหนึ่งก็จับได้
อืม อืม บางตัว บางตัวนี้ ไม่ให้คนอื่นจับให้แต่ควานจับคนเดียว
อ่า
อย่างนั้นมัน ลำบากไปภาคหน้า ต้องให้จับได้หลายๆคน เวลาเราป่วยเราเป็นไรเราไปไม่ได้เอาเขาไปกินน้ำหรือเอาไปขี่เอาไป เดินเอาไปเที่ยวไปไม่ได้เพราะให้ตัวแทนมือหนึ่งมือสองไปเหมือนเราขับรถนะ <laughs> มีมือหนึ่งมือสองไป
เนาะ
เออ
ถ้าถ้าอันนี้เนาะ
หรือไปแห่งานแห่อะไรเนี่ยต้องให้มีลูกน้อง
ถ้าจับได้คนเดียวก็
อืมอืม
เราป่วยเงี้ย
อืม
จะให้เขาขี่รถเขาก็ขี่ไม่เป็นกับเราเนาะ
พยายามให้จับได้หลายๆคน
อ่าแต่ว่าถ้าเราขี่เป็นคนอื่นขี่เป็นเงี้ยใครก็ขี่ไปก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม เหมือนเราขับรถนั่นแหละ ต้องให้
คุณตาก็ช่างเปรียบเทียบมากๆเลยนะครับแม่ๆพี่ๆน้องๆ
จับ เปรียบเทียบให้
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
อย่าจับคนเดียวจับช้าง
อ่า จับได้ประมาณสามคนเนาะอย่างต่ำเนาะ
อืมสามสี่คนยิ่งดี
อืม
ห้าคนจับได้ทุกคนยิ่งดี
อ่า
แต่อย่าไปหวง จับ เอาคนเดียวมันอันตรายเวลาเจ้าอื่นเวลาเราเป็นอะไรมาไม่มีคนเอาไปกินน้ำกินอะไรเนี่ยคนอื่นไปใกล้ไม่ได้นะมันไม่ให้จับต้องให้จับได้หลายคน
อ่า เราจะทำร้ายทันทีเลยนะ
อืมมันไม่ให้จับเลยแหละ
อืมทำร้ายทันทีเลย
มันจะไม่ให้จับเพราะว่ามันดมกลิ่นดูแล้วคนนี้ไม่เคยมายุ่งมาเกี่ยวด้วยไม่ให้จับ
ไม่ไม่มันจะทำร้ายคนที่เข้าไปใหม่เลยอ่ะ <laughs> อ่าทำร้ายเลย
<laughs> ทำร้ายเลยแหละถ้าถ้า ถ้าโตเป็นหนุ่มนะอืม
นะ
เขาจะไม่ยอมให้ขึ้นขาเขาเลยแหละ
อ่า
ให้เหยียบขาเขาเขาจะไม่ยกขาให้ขึ้นเลย เขาจะมองดูเขาดมดูแล้วโอ้คนนี้ไม่เคยมายุ่งกับเราไม่เคยมาขี่มาอะไรไม่เคยมาคุกคี การเลี้ยงช้างก็ต้องอยู่คุกคีกัน จับเช้าจับเย็นจับลูกเขา แล้วเขาจะรักเราเอง วิธีการฝึกช้างก็มันไม่ยาก มันเดี๋ยวความใกล้ชิด อยู่ใกล้ชิดแบบไหนเราตอนเช้ามาเรามีอะไรก็ให้กินมีอะไรก็ให้กินเราก็รักเขาชอบเขาอืม
เขาก็รักเรานะครับ
อืมเขาก็รักเราพอแต่เขารักเราแล้วเราก็ต้องฝึกเขาแล้วทีนี้
อ่า
เริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว เข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียนแล้วก็ เขาจะบอกตามคำสั่งเลยเออจับปากกาอย่างนี้จับแจกันอย่างนี้อย่างนี้เวลาวาดรูปวาดอะไร
ก็คือ สรุปง่ายๆเนาะการเลี้ยงช้างโตก็จะเลี้ยงง่ายกว่าช้างเด็ก
อืมช้างหนุ่ม
อ่า แล้วก็การเลี้ยงช้างเด็กก็จะเลี้ยงยากกว่าช้าง
เลี้ยงง่าย ยากถ้าไม่สนใจถ้าคนบางคนไม่สนใจไม่ได้นะตัวเล็กนี่
โต
โอ้วันนี้เขาอิ่มไหมวันนี้เขาอิ่มไหม
ก็คือเลี้ยง อ่าก็คือเลี้ยงเลี้ยงยากเนาะเลี้ยงยากก็คือการ
อืม วันนี้เขากินหญ้าเท่าไหร่กินผลไม้เท่าไหร่
หาอาหารการกินนะครับผม
อืมอยู่อาหารการกินเขา
ยาก ยากกว่าช้างโตนะครับเลี้ยงช้างเด็กนะครับผมแล้วก็เลี้ยงช้างแก่
เออ
ก็ยากกว่าเลี้ยงช้างเด็กอีกไหม
มีเด็กกับแก่ มีเด็กกับแก่เลี้ยงยาก
อ๋อมีช้างเด็กกับช้างแก่ที่เลี้ยงยากนะครับแม่แม่
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสรุปแล้วนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณตาให้บทสรุปมาแล้วนะครับช้างเด็กกับช้างแก่เลี้ยงยากนะครับแต่ว่าช้างโตก็คือว่าสิบขวบถึงสี่สิบปีนะครับก็จะเลี้ยงง่ายนะครับหลังจากนั้นก็คือเลี้ยงยากหมดเลยนะครับผมคุณตาให้บทสรุปมาแล้วนะครับผม
ตาโดนประสบการณ์ไหมตาไม่พูดใครหรอกตาพูดตัวเองเลย
โอเคนะครับผมสำหรับ
อืม
วันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณตาล้านมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้นะครับแม่แม่
ที่ตา
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณนะครับคุณตาล้านนะครับที่ให้ความรู้ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี น้องตะวันทุกท่านนะครับผม การเลี้ยงช้างเด็กกับเลี้ยงช้างโตนะครับอันไหนเลี้ยงยากกว่ากันคุณตาก็บทสรุปมาแล้วนะครับผมว่าอ่าเลี้ยง ช้างเด็กกับช้างแก่นะครับเลี้ยงยากพอๆกันนะครับแต่เลี้ยงช้างโตเลี้ยงง่ายสบายมากเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณความรู้ดีๆจากคุณตาลานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ